ท่านผู้ชมคะอาหารสุขภาพแบบอร่อยอร่อยใครๆก็ทำได้นะคะดูสิคะว่าต้มข่านมคีเฟอร์ของพี่ปูออกมาแสนจะเด็ดค่ะรสชาติก็ดีนะคะ น่ากินอ่ะ ซดก่อน
เครื่องไม่เสียดีมากเลย
โอเคสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆเลยนะคะว่าวันนี้พี่ปูจะชวนทำเมนูอะไรนะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมเคยติดตามพี่ปูมาตลอดเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคงจำได้นะคะว่าพี่ปูเคย ทำคลิปการทำนมคีเฟอร์รับประทานเพื่อสุขภาพไปแล้วนะคะโดยส่วนใหญ่นมคีเฟอร์เขาจะไปทำแบบ เป็นนมดื่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพี่ปูนะคะชอบดัดแปลงค่ะวันนี้พี่ปูเอาคีเฟอร์มาทำของคาวเลยนะคะดูซิว่าพี่ปูจะทำออกมาสำเร็จไหมนะคะ ก็คนมันติดแซ่บนะคะ วันนี้พี่ปูจะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะเรื่องไม่เหมือนชาวบ้านนะคะคืองานของพี่ปูเลยค่ะเพราะว่าพี่ปูจะโดนแม่ว่าประจำนะคะในเรื่องนี้เดี๋ยวพี่ปูแนะนำวัตถุดิบก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมคงจะเห็นต้นคลิปไปแล้วนะคะว่าพี่ปูทำอะไรกับของพวกนี้บ้างนะคะพี่ปูต้มแล้วหมดเลยนะคะต้มเพื่อให้ใช้งานได้ทันทีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ข่ามะเขือเทศตามที่พี่ปูชอบนะคะอันนี้ก็มีผักชีใบยาวกับสะระแหน่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือพริกขั่วนะคะที่พี่ปู ตัดเตรียมไว้แล้วนะคะที่จะโรยหน้านะคะ แล้วตัวนี้นะคะวัตถุดิบสำคัญก็คือนมคีเฟอร์นะคะช่วงนี้พี่ปูทำนมคีเฟอร์เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเหลือพอเหลือปุ๊บเนี่ยนะคะระยะเวลาทำให้เขามีความเปรี้ยวมากขึ้นซึ่งต้มข่าไก่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องบีบมะนาวแล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวใช่ไหมพี่ปูเลยดัดแปลงเมนูนะคะมาดูเลยว่าพี่ปูทำอย่างไรนะคะ พี่ปูใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ พี่ปูจะชิมแบบนี้แหละค่ะให้ถูกใจของพี่ปูก่อนนะคะ พี่ปูก็ใส่น้ำปลาลงไป พี่ปูก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ คือปรุงรสตามความชอบของพี่ปูก่อนนะคะที่จะให้ต้มข่าไก่พี่ปูเนี่ยมีรสชาติแบบไหนพี่ปูก็จะ ชิมให้ได้รสชาติตามที่ตัวเองชอบก่อนเพราะว่าเวลาเราไปตั้งไฟสังเกตไหมคะที่เขาไม่ ทำเมนูของคาวเนี่ยนะคะเพราะว่าตั้งเดือดมากๆน่าจะมีผลกับการที่คีเฟอร์ตายนะคะ พี่ปูใส่น้ำปลาลงไปในนมคีเฟอร์นะคะแล้วก็บีบมะนาวนะคะทีนี้พี่ปูจะชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ ก็เหมือนต้มข่าทั่วไปนะคะมันก็ต้องมีเปรี้ยวมีเค็มนะคะ พี่ปูขอใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่ปูชอบความกลมกล่อมค่ะ พร้อมรบจบที่ลงหม้อค่ะ พี่ปูไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือเปล่านะคะในการที่นำคีเฟอร์มาต้มร้อนๆเนี่ยนะคะแต่ว่าบอกได้เลยนะคะว่าอย่างน้อยๆนะคะมันก็ต้องดีกับสุขภาพมากกว่าการที่พี่ปูใช้กะทินะคะพี่ปูแค่รอเขาเดือดนะคะพี่ปูจะใส่วัตถุดิบต่างๆที่พี่ปูทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะลงไปนะคะ พี่ปูใส่มะเขือเทศไปแล้วนะคะพี่ปูลืมบอกท่านผู้ชมไปนิดนะคะมะเขือเทศพี่ปูก็ต้มให้ค่อนข้างสุกแล้วนะคะเพื่อใช้เวลาในการ ตั้งคีเฟอร์นะคะบนเตาไฟให้ไวที่สุดนะคะ เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าพี่ปูชิมไว้แล้วนะคะพี่ปูก็ใส่วัตถุดิบต่างๆของพี่ปูลงไปเลยนะคะ ใครๆก็รู้ว่าคีเฟอร์เนี่ยเขามีกลิ่นเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เครื่องเทศของเราไปนะคะแบบไทยๆเนี่ยนะคะกลิ่นดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ปกติบางคนที่รักษาสุขภาพเขาก็ใช้นมแทนกะทิอยู่แล้วนะคะเราก็ใช้นมคีเฟอร์เลยนะคะแถมประหยัดมะนาวด้วยพอเดือดแค่นี้พี่ปูจะปิดแล้วนะคะเพราะขนาดดิบเรายังทานได้เลยนะคะทุกอย่างสุกหมดแล้วไม่ต้องเยอะค่ะ หอมนมนะคะหอมนมและหอมเครื่องเทศนะคะ พร้อมรบทุกประการ พี่ปูก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะ พี่ปูก็จะปิดคลิปเลยดีกว่านะคะพร้อมรับประทานแล้วนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ